มาต่อที่จังหวัดยะลาครับแถลงเตรียมจัดการแข่งขันกีฬาขี่ม้ายิงธนูครับเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ที่สนามแข่งขันม้านะครับ DAD อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาครับนายมูฮัมหมัด สารติพิมุกนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาครับก็พร้อมกับนายอำเภอบันนังสตานะครับรวมไปถึงประธานการจัดงานเนี่ยได้มีการร่วมแถลงข่าวจัดการแข่งขันกีฬาขี่ม้ายิงธนูประจำปี 2568 ครับก็เป็นครั้งแรกที่จัดมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่รวม 4 ชนิดกีฬาเข้าด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นขี่ม้ายิงธนูยิงธนูโบราณหมากฮอสและก็เปตอง จัดการแข่งขันขึ้นในระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 สิงหาคมนี้นะครับโดยมีทีมเข้าร่วมเนี่ยหลายประเทศเช่นมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ บรูไน ไต้หวัน ญี่ปุ่น แล้วก็ไทย รวมนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่ตลอดผู้เกี่ยวข้องกว่า 1,300 คน ซึ่งจะกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจที่พักที่กินที่เที่ยวทำให้ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยมีรายได้จากการจัดงาน
โดยกิจกรรมต่างๆในครั้งนี้เนี่ยเป็นมหกรรมการจัดของชาวอำเภอบันดังสตานะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐ เอกชน ท้องถิ่น และผู้นำศาสนา แสดงถึงการกระจายกีฬาสู่อำเภอตำบลและหมู่บ้าน สู่กระบวนการการขับเคลื่อนยะลาเป็นเมืองกีฬาอย่างเป็นระบบ เป็นไปตามนโยบายกีฬาเชิงท่องเที่ยวครับโดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลาง สร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจ ถือว่าเป็นการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ รวมไปถึงยังได้เปิดพื้นที่บันดังสตาครับในมุมมองที่ดีให้กับคนภายนอกได้รับรู้ ทั้งเรื่องของความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่เรื่องอาหารเรื่องการกินอีกด้วยนะครับ